ฮือฮาหนัก พระเอกดัง มาร์ช จุฑาวุฒิ ตอบชัดเล่นจริงไหม หลังสาวปัดเจอในแอปหาคู่ กลายเป็นกระแสฮือฮาสนั่นโลกทวิตเตอร์ เมื่อมีผู้ทวิตรายหนึ่งกำลังเล่นแอปพลิเคชันหาคู่ออนไลน์ Tinder อยู่ โดยแอปพลิเคชันดังกล่าว ถ้าปัดไปทางขวาเพื่อชอบ หรือถ้าปัดไปทางซ้ายเพื่อไม่ชอบโปรไฟล์ของผู้ใช้รายอื่น แต่กลับเจอโปรไฟล์ของคนหนึ่งที่ใช้รูปของพระเอกชื่อดัง มาร์ช จุฑาวุฒิ หนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆ แถมโปรไฟล์ยังระบุว่า ชื่อมาร์ช อายุ ยี่สิบแปด ปี อาชีพนักแสดง และยังมีเครื่องหมาย Verify ซึ่งเป็นแถบป้ายยืนยันผ่านการตรวจสอบแล้วว่าเป็นบัญชีของผู้ใช้จริงสำหรับบุคคลสาธารณะ จนผู้ใช้ทวิตเตอร์คนดังกล่าวแคปภาพดังกล่าวมาโพสต์ลงทวิตเตอร์พร้อมเขียนข้อความว่าปัดเจอมาร์ชจุใน Tinder ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่อยากเชื่อว่าตัวจริงหรอก แต่ทำไม Verify ได้อะหลังจากนั้นไม่นานค่ะ พระเอกหนุ่มมาร์ช จุฑาวุฒิ แชร์ทวิตเตอร์ดังกล่าว พร้อมตอบชัดว่า ตัวจริงสิ ถ้าไม่เชื่อ match มาเลย ทำเอาโลกโซเชียลฮือฮากันใหญ่ แห่แชร์โพสต์ถึง ห้าหมื่น กว่าครั้งเลยทีเดียวค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย